โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้าสู่การถ่ายทอดสดในครั้งนี้นะครับ ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับผม ผมณัฐนนท์ ธนินรุ่งวรวัฒน์นะครับ อ่า เป็นที่ปรึกษาประธานบริหารของบริษัท Field Telecom Corporation ครับ ในการไลฟ์ครั้งนี้นะครับ ผมจะมาแบ่งปันข้อมูลของโครงการที่ชื่อว่าซิมปันสุขนะครับ ซึ่งเป็นโครงการรับสมัคร dealer นะครับของบริษัท Field Telecom Corporation ที่ท่านนั้นจะสามารถสร้างรายได้นะครับ ผ่านโลกออนไลน์ได้ จากการใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ โดยใช้สัญญาณของ Field Telecom Corporation นั่นเองนะครับผม ซึ่งท่านนั้นจะสามารถสร้างรายได้นะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าตั้งแต่หลักพัน หลักหมื่น หรือว่าหลักแสนต่อเดือนได้เลยนะครับ ส่วนรายละเอียดของโครงการซิมปันสุขนั้นจะมีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ ก็ตามผมมาได้เลยนะครับ ซึ่งในปี สองห้าหกสอง นะครับ ตลาดโทรคมนาคมประเทศไทยนั้นมีมูลค่าสูงถึงนะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทนะครับผม โดยมีหมายเลขนะครับ โทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับจำนวน หนึ่งร้อย ล้านหมายเลขนะครับผม ทางกสทช.นะครับผม เขาทำนายไว้เรียบร้อยแล้วครับว่าไม่เกิน สามถึงห้า ปี หมายเลข หนึ่งร้อย ล้านหมายเลขนั้นจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านหมายเลขจากจำนวนประชากรเท่าเดิมครับคำถามสำคัญก็คือจะดีไหมครับ ถ้าท่านนั้นจะมีรายได้เหมือนกับเจ้าของเครือข่ายผู้ใช้สัญญาณได้นะครับผม เหมือนกับโอเปอเรเตอร์เจ้าใหญ่ๆได้ โดยที่บริษัท Fields Telecom Corporation นั้น เราก็เป็นหนึ่งในผู้ให้บริการคลื่นสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่และอินเทอร์เน็ตนะครับผม เรานั้นได้รับใบอนุญาตการประกอบกิจการโทรคมนาคมนะครับ จากกสทช.ถูกกฎหมายทุกประการครับ Field Telecom นั้นนะครับ เราสามารถให้บริการสัญญาณนะครับ โทรศัพท์เคลื่อนที่และอินเทอร์เน็ตได้เหมือนกับผู้ให้บริการเจ้าอื่นที่อยู่ในตลาดครับผม โดยที่เรานั้นมีผู้ติดตามใน ไลน์ ของเรานะครับ มากถึง หนึ่งล้านคน เมื่อท่านนั้นนะครับซื้อซิมของฟิลไปนะครับท่านสามารถนำไปใส่โทรศัพท์มือถือของท่านนะครับหรือ iPad อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับและจะขึ้นสัญญาณว่าฟิลปรากฏอยู่บนเครื่องของท่านบนสมาร์ทโฟนของท่านได้เลยนะครับผมและสามารถใช้งานโทรเข้าโทรออกและอินเทอร์เน็ตได้เป็นปกติเลย คำถามสำคัญครับ ท่านว่าถ้าเสียบซิมแล้วสามารถขึ้นสัญญาณว่าฟิลได้แบบนี้ใช้งานได้แบบนี้มันปลอมแปลงกันได้ไหมครับถูกต้องมันไม่สามารถปลอมกันได้ถูกต้องไหมนะครับผมคำถามต่อไปครับท่านว่าเรานั้นจะต้องใช้เงินทุนเท่าไหร่ครับ ในการที่จะทำให้สัญญาณนั้นใช้งานได้แบบนี้จริงๆ คงไม่ใช่ใช้เงินเพียงแค่หลักหมื่นหรือว่าหลักแสนใช่ไหมครับ มันต้องใช้เงินลงทุนนะครับมากกว่าหลายร้อยล้านบาทครับในการที่จะทำให้ ฟิลนั้นสามารถให้บริการคลื่นสัญญาณได้แบบนี้ครับเพราะฉะนั้นบริษัทฟิลเทเลคอมคอร์ปอเรชั่นของเรานั้นเป็นบริษัทที่มีตัวตนจริงเป็นของจริงนะครับให้บริการได้จริงครับผม และซิมปันสุขนั้นเราเป็นใครมาจากไหนอย่างนี้ครับซิมปันสุขนั้นเราบริหารงานโดยบริษัท เค โฟร์ Communication นะครับ ให้บริการคลื่นสัญญาณโดย Field Telecom Corporation บนโครงข่าย ที โอ ที ครับผมอยากจะให้ท่านนั้นรู้จักกับเจ้าของนะครับของบริษัท Field Telecom Corporation และ เค โฟร์ Communication ครับ ท่านชื่อว่าดอกเตอร์เริงฤดีลักษณะหุดหรือว่าบอสเตนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ประธานบริหารนะครับผม วิสัยทัศน์ของท่านคือเราจะเดินหน้าต่อไปนะครับกำหนดอนาคตและสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนไทยเปิดโอกาสให้คนไทยนั้นสามารถได้รับรายได้เหมือนกับการเป็นเจ้าของคลื่นสัญญาณได้เลยครับผมผ่านโครงการที่เรียกว่าซิมปันสุขนะครับ วันนี้ครับท่านมีค่าใช้จ่ายในการที่ใช้โทรศัพท์หรืออินเทอร์เน็ตนั้นเดือนละเท่าไหร่ครับเนาะอาจจะเดือนละสามร้อย ห้าร้อย พัน สองพัน หรือ ห้าพัน สำหรับบางคนนะครับผมก็เคยเจอ แต่คำถามก็คือว่าท่านนั้นเคยมีรายได้จากการใช้ไหมนะครับเคยใช้แล้วมีรายได้ไหมกลับคืนมาหรือว่าเคยชวนเพื่อนมาใช้ไหมครับไม่ว่าจะเป็นสัญญาณยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่เคยมีรายได้เกิดขึ้นไหมครับ แน่นอนครับท่านไม่เคยมีรายได้จากการใช้หรือชวนเพื่อนมาใช้ถูกต้องไหมครับ จะดีกว่าไหมครับถ้าวันนี้ท่านเปลี่ยนมาใช้สัญญาณของ Field Telecom นะครับผมแล้วท่านนั้นเพียงแค่ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับ เดือนละขั้นต่ำเนี่ยห้าสิบบาทต่อเดือนและไม่ต้องขายสินค้าอะไรก็สามารถสร้างรายได้ให้กับท่านได้ครับเพียงแค่ท่านเข้าร่วมกับโครงการซิมปันสุขนะครับท่านก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจโทรคมนาคมได้นะครับผม สามารถเป็นเจ้าของเครือข่ายผู้ใช้สัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ได้เหมือนท่านเป็นเจ้าของโอเปอเรเตอร์เลยนะครับโดยที่ท่านนั้นไม่จำเป็นต้องลงทุนมหาศาลในการเปิดร้านหรือไปซื้อ license เปิดศูนย์บริการมีค่าใช้จ่ายจุกจิกมากมายภาระผูกพันที่ทำให้ท่านปวดหัวท่านบอกลาเรื่องพวกนั้นไปเลยครับไม่ต้องเช่าที่นะครับไม่ต้องจ้างพนักงานนะครับค่าไฟอะไรพวกนี้ไม่ต้องจ่ายนะครับผมเนาะ เพียงแค่ท่านมาเป็น dealer นะครับกับคลื่นฟิลผ่านโครงการซิมปันสุขนะครับ เปิดเบอร์ใหม่หรือว่าจะย้ายค่ายเบอร์เดิมก็ได้นะครับผมและลงทะเบียนเริ่มต้นนะครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองท่านจะได้ค่าโทรนะครับค่าอินเทอร์เน็ตเป็นเงินเติมเข้าไปในซิมนะครับไปใช้งานได้จริงเลยนะครับ หนึ่งพัน บาทครับเป็นเครดิตเข้าไปในซิมนะครับไม่มีอะไรจะเสียครับมีแต่ได้กับได้หรือว่าท่านนั้นจะเลือกเป็นเปิดเบอร์ใหม่โดยที่ท่านนั้นได้เบอร์สวยเบอร์ตองเบอร์เรียงเบอร์เก้าเก้าเก้า แปดแปดแปด เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าหก หนึ่งหนึ่งสองสองอะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับที่โดยปกตินั้นตามตลาดนะครับนะครับเขาขายกันเนี่ย ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทท่านจะเริ่มตรงนี้ก็ได้ครับถ้าเริ่มตรงนี้ท่านจะได้เบอร์ประเภทนี้ไปนะครับผมแล้วก็ท่านจะได้ค่าโทรค่าอินเทอร์เน็ตนะครับเข้าไปเป็นเครดิตในซิมนะครับ สูงนะครับถึง สองพัน บาทเลยนะครับผมเลือกเอาเลยครับว่าจะเริ่มตรงไหน เพียงแค่นี้ครับท่านก็จะได้เป็น dealer นะครับกับฟิลผ่านโครงการซิมปันสุขแล้วนะครับและท่านก็สามารถสร้างรายได้นะครับจากการขายเบอร์สวยเบอร์มงคลนะครับรับชำระค่าโทรศัพท์รายเดือนนะครับได้ให้กับได้ทุกค่ายเลยนะครับไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับผมรับเติมเงินนะครับให้กับโทรศัพท์เคลื่อนที่ได้ทุกค่ายไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับผมไปเก็บค่าธรรมเนียมกับลูกค้าเอาเองนะครับในอนาคตนะครับเราจะมีขายประกันขายพรบนะครับเปรียบเสมือนท่านเป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสโดยที่ท่านไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านหรือศูนย์ให้บริการนะครับทุกอย่างนั้นท่านสามารถจัดการบนโลกออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องมีลูกน้องเลยนะครับผมท่านสามารถจัดการผ่านเว็บไซต์นะครับ run บนมือถือของท่านได้เลยนะครับผมนี่คือข้อดีที่สุดของ dealer ซิมปันสุขครับ และท่านยังสามารถรับรายได้เพิ่มนะครับจากแผนผลประโยชน์ของ dealer สูงสุด ห้า ช่องทางจากการสร้างทีม dealer เลยนะครับมีคอมมิชชั่นนะครับผม Airtime กองทุนซิมปันสุข One Time Reward แล้วก็ Pool or Sale นะครับแต่ละข้อจะเป็นยังไงนั้นตามผมมาเลยนะครับ ข้อแรกครับ คอมมิชชั่นครับผม dealer ทุกท่านนั้นสามารถรับคอมมิชชั่นสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากการแนะนำ dealer ใหม่เข้าสู่โครงการซิมปันสุขได้นะครับนั้นสมัครเข้ามาเป็น dealer นะครับไม่ว่าจะเปิดสัญญา หนึ่งพัน หรือว่า ห้าพัน บาทนะครับ ท่านจะอยู่ในฐานะของ basic นะครับผม เมื่อท่านแนะนำ dealer ใหม่นะครับเข้ามาในโครงการนะครับผมท่านจะได้ค่าแนะนำนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากตัวอย่างนี้นะครับผมท่านแนะนำ dealer ใหม่เปิดสัญญา dealer นะครับ หนึ่งพัน บาทท่านก็จะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ สองร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านแนะนำได้ ห้าพัน บาทนะครับ ท่านจะได้รับคอมมิชชั่นสูงถึง หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ เยอะมากๆ แล้วถ้าท่านนั้นทำต่อนะครับ จนแนะนำครบ ยี่สิบ Basic นะครับผม ระบบจะอัปเกรดตำแหน่งของท่านนะครับ ให้เป็นตำแหน่งที่ชื่อว่า Star Dealer ครับเนาะ ถ้าท่านแนะนำ หนึ่งพัน ครบ ยี่สิบ ท่านก็ได้ค่าคอมมิชชั่นรวมถึง สี่พัน บาท และได้ตำแหน่งที่ชื่อว่า Star Dealer ครับ และหลังจากที่ท่านนั้นเป็น Star Dealer นะครับ ท่านจะได้สิทธิ์เพิ่มเติมก็คือ เมื่อท่านแนะนำ dealer ใหม่เข้ามานะครับผม ค่าแนะนำของท่านเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และยังไม่พอนะครับ เมื่อท่านลงไป support หรือช่วยเหลือทีมงาน Basic ของท่าน ให้ทีมงาน Basic ของท่านนะครับ สามารถสร้าง dealer ใหม่ได้นะครับผม ใต้ทีมงาน Basic ของท่านนะครับ Basic ใหม่ทั้งหมดนะครับผม ท่านได้ด้วยครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ไม่จำกัดชั้นลึกเลย อันนี้เยอะมากๆ ลองจินตนาการตามผมดูนะครับว่า Star Dealer นั้นแสดงว่าต้องมี ยี่สิบ Basic ถูกต้องไหมครับ ถ้าท่านสามารถทำให้ ยี่สิบ Basic ของท่านนั้น มีแค่หนึ่ง Basic นะครับ ต่อวันนะครับผม โดยที่แต่ละคนนั้นที่เปิดใหม่นั้นเปิดเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ท่านจะมีรายได้วันละ สี่พัน บาทแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าเดือนหนึ่งแสนสองแล้วนะครับผม และยังไม่พอครับ ยังไม่หมด ยังไม่หมด เมื่อท่านนั้นสามารถทำให้ทีมงานของท่านนั้น เป็นตำแหน่ง Star Dealer ได้เหมือนกับท่านนะครับผม ใต้ Star Dealer คนนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่ามี Basic เกิดขึ้นใหม่นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เราจ่ายให้ท่านเพิ่มอีก ห้าสิบ บาทนะครับผม ทุกคนเลย ไม่จำกัดชั้นลึกนะครับ จนกว่าจะไปเจอ Star Dealer อีกคนหนึ่งนะครับ จ่ายเยอะมากๆเลย และหลังจากนั้นนะครับ ท่านก็ทำต่อนะครับ สร้างทีมต่อนะครับ ช่วยเหลือทีมให้ขยายทีม dealer ของท่านได้นะครับ ท่านก็เชิญคนใหม่ของท่านได้นะครับผมเนาะ ทำไปเรื่อยๆครับ จนทีมของท่านนั้นนะครับ ครบ ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย หมายเลขหรือ ห้าร้อย Basic นะครับผม ระบบจะปรับตำแหน่งของท่านนะครับ ให้เป็นตำแหน่งที่เรียกว่า Superstar Dealer ครับ และหลังจากที่ท่านนั้นเป็น Superstar Dealer แล้วนะครับ ท่านเชิญคนใหม่นะครับ มาเปิด Basic ด้วยการแนะนำของท่านเองนะครับ ท่านจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเนาะ สูงมากๆ สูงมากๆ จ่ายครึ่งๆเลยนะครับ และเมื่อท่านลงไปช่วยทีมงาน Basic ของท่านนะครับ ให้เขาเนี่ยขยายได้นะครับผม ท่านได้ด้วยครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะ เยอะมากๆ และเมื่อท่านมีทีมงานเป็น Star Dealer นะครับ และ และมี Basic ใต้ Star Dealer คนนั้นนะครับ ทุกๆ basic นะครับท่านได้ด้วยครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะ ไม่จำกัดชั้นลึกเลยอันนี้ เยอะสุดๆนะครับอ่าและเมื่อท่านนั้นมีทีมงานนะครับเป็น superstar dealer ตำแหน่งเดียวกับท่านนะครับผม ใต้ทีมงาน superstar dealer คนนั้นนะครับ ลึกลงไปไม่จำกัดชั้นนะครับผม basic ใหม่ทั้งหมดนะครับเราจ่ายให้กับท่านนะครับห้าสิบ บาทต่อหนึ่ง basic ใหม่จนไปถึง superstar dealer อีกคนหนึ่งนะครับผมบอกเลยครับว่าตำแหน่ง superstar dealer นี้เป็นตำแหน่งที่ท่านนั้นจะต้องทำให้ขึ้นมาถึงได้เร็วที่สุดนะครับทำให้เร็วที่สุดเพราะรายได้ตรงนี้เยอะมากๆครับ รายได้ข้อต่อไปนะครับเราเรียกว่า Airtime ครับหรือว่า Commission จากการเติมเงินใช้จริงของทีมงาน dealer ที่ท่านสร้างขึ้นมานะครับผมซึ่งเราจ่ายนะครับลึกถึงเจ็ดชั้นนะครับผมเนาะ ขึ้นอยู่กับว่าท่านนั้นเป็นตำแหน่งอะไรนะครับ แน่นอนครับทุกท่านเข้ามาใหม่นะครับเราก็จะเป็น basic ก่อนถูกต้องไหมครับ basic นั้นนะครับจะได้สามชั้นครับชั้นละ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเติมนะครับเข้ามานะครับของทีมงานเนาะ และถ้าเป็นตำแหน่ง star นะครับก็จะได้เพิ่มอีกสองชั้นครับชั้นที่สี่และชั้นที่ห้านะครับอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและสุดท้ายนะครับตำแหน่ง superstar dealer นะครับจะได้ชั้นที่หกและเจ็ดด้วยอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ในตารางนี้นะครับผมทำตัวอย่างรายได้ขึ้นมานะครับเพื่อให้ท่านนั้นมองเห็นนะครับว่าท่านนั้นสร้างทีม dealer นะครับของท่านขึ้นมาเนี่ยมันจะคุ้มค่าขนาดไหนนะครับถ้าท่านได้คอมมิชชั่นจากการเติมเงินและใช้งานจริงของทีมที่ท่านสร้างขึ้นนะครับ เพียงแค่ทุกคนนั้นใช้งานนะครับเฉลี่ยเดือนละสามร้อยบาทนะครับ และท่านนั้นมี dealer นะครับในชั้นที่หนึ่งเนี่ยสิบหมายเลขนะครับและสอนให้แต่ละคนนั้นไปทำคนละสิบนะครับลงไปเรื่อยๆครับสิบคูณสิบคูณสิบลงไปเรื่อยๆนะครับถึงชั้นที่เจ็ดนะครับผมรายได้ตรงนี้นะครับต่อเดือนเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบเก้าล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทโอ้โหหลายๆท่านฟังตัวตัวเลขตรงนี้แล้วคือโอ้มันมันมันโอเวอร์มากเลยนะครับโอ้โหเดือนละห้าสิบล้านสี่สิบเก้าล้านเลยเหรอต้องทำรายได้ต้องทำ เอ่อหมายเลขในทีมเนี่ยนะครับสิบล้านหมายเลขเลยเหรออะไรอย่างนี้เนี่ยอย่างนี้ครับผมอยากให้ท่านมองอย่างนี้นะ ลองคิดว่าตัวเลขสี่สิบเก้าล้านเนี่ยเป็นตัวเลขเป้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าท่านทำสำเร็จเพียงแค่นะครับเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเป้าใหญ่นี้ก็เดือนละสี่ล้านเก้าแล้วถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าท่านทำสำเร็จเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ล่ะเอาแค่เปอร์เซ็นต์เดียวพอนะเปอร์เซ็นต์เดียวเนี่ยท่านก็มีรายได้คอมมิชชั่นจากการเติมเงินของทีมงานนะครับเดือนละ สี่แสนเก้าหมื่น แล้วนะครับผมคำถามก็คือว่า คุ้มไหมครับ มันคุ้มค่าไหมที่ท่านเนี่ยจะลงทุนลงแรงนะครับ สร้างตรงนี้ขึ้นมาสำเร็จเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และท่านมีรายได้เฉลี่ยเฉลี่ยต่อเดือนนะครับ เดือนละ สี่แสนเก้าหมื่น เกือบ ห้าแสน บาท คำถามคือคุ้มไหมครับ ถ้าคุ้มแล้วตัดสินใจเริ่มเลยครับ รายได้ข้อต่อไปนะครับ เราเรียกว่ากองทุนซิมปันสุขครับ เมื่อมี dealer ใหม่นะครับ เปิดสัญญานะครับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพัน หรือ ห้าพัน บาทนะครับ ยอดทุกๆ หนึ่งพัน บาทนะครับ บริษัทจะเติมนะครับ ยี่สิบห้า บาทเข้ากองทุนกลาง เรียกว่ากองทุนซิมปันสุขนะครับ และจะนำมาปันผลให้กับสมาชิกในกองทุนนะครับผม เมื่อครบ หนึ่งแสน ซิมนะครับ ถ้าท่านเปิด dealer ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ท่านจะได้ หนึ่ง กองทุน ถ้าท่านเปิด ห้าพัน บาทนะครับ ท่านจะได้ ห้ากองทุนนะครับผม และก็เรานั้นปันผลนะครับ สูงสุดเมื่อครบ หนึ่งแสน ซิมนะครับ กองทุนละ ห้าพัน บาทนะครับ ยังไม่หมดนะครับ รายได้ข้อต่อไปนะครับ เราเรียกว่า one time reward ครับ หรือว่ารายได้ที่จ่ายครั้งเดียวนะครับ ตรงนี้มีสองส่วนนะครับผม ส่วนแรกคือเมื่อ dealer นะครับ แนะนำ dealer ใหม่ครบทุกๆ ยี่สิบ หมายเลขนะครับ โดยการแนะนำตรงนะครับ เราจะจ่ายโบนัสให้ท่านเพิ่มนะครับ สองพัน บาทนะครับ แนะนำ ยี่สิบ แรกนะครับ ก็เอาไป สองพัน แนะนำอีก ยี่สิบ ก็เอาไป สองพัน แนะนำอีก ยี่สิบ ก็เอาไป สองพัน ครับ และส่วนต่อไปนะครับผม เมื่อหลังจากท่านแนะนำครบ ยี่สิบ แล้ว และท่านทำทีม dealer ของท่านต่อนะครับ จนครบ ห้าร้อย ซิมนะครับผม รับเงินรางวัลตรงนี้นะครับ สามหมื่น บาท แต่ตรงนี้เราจ่ายครั้งเดียวนะครับ และเงื่อนไขในการได้ สามหมื่น บาทตรงนี้ก็คือ ท่านจะต้องแนะนำให้ครบ ยี่สิบ ก่อนอย่างน้อย หนึ่ง ครั้งนะครับ และ หนึ่ง สายงานของ dealer นะครับ เรานับนะครับ เรานับข้อนี้ให้นะครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อย หมายเลขหรือ หนึ่งร้อย ซิมนะครับผมเนาะ เพราะฉะนั้นท่านต้องมีอย่างน้อยนะครับ ห้า สายงานนะครับ ที่ทำงานจริงๆนะครับ ถึงจะมีสิทธิ์ได้รายได้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจ่าย สามหมื่น บาท ตรงนี้ครั้งเดียวครับ และยังไม่หมดครับ ยังไม่หมด ยังไม่หมดนะครับ เรามีรายได้ข้อสุดท้ายอีกข้อหนึ่งครับ เราเรียกว่า Pool all Sales นะครับผม เราจะจ่าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของยอดการเติมเงินทั้งหมดของ dealer และลูกค้าปลีกในโครงการซิมปันสุขนะครับ ออกมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้กับคนที่มีตำแหน่งที่เรียกว่า Elite Dealer ครับ โดยที่การที่จะเป็น Elite Dealer ได้นั้น เพียงแค่ท่านนั้นมี Super Star Dealer เกิดขึ้นใน สาม สายงาน dealer ของท่านนะครับ แต่ในวงเล็บนะครับ ต้องเป็นสายที่ยังไม่มี Elite Dealer เกิดขึ้นเท่านั้นนะครับ เราถึงจะนับให้นะครับผม เมื่อท่านเป็น Elite Dealer แล้วนะครับ ท่านจะได้ส่วนแบ่งคอมมิชชั่น หนึ่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากการเติมเงินทั้งหมดของโครงการซิมปันสุขเลยนะครับโดยหารกับตำแหน่ง Elite Dealer คนอื่นนะครับผมที่มีอยู่ในโครงการนะครับมีสองคนก็หารกันสองคนถ้ามีคนเดียวก็รับไปเต็มๆเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับตรงนี้ดีมากๆเพราะฉะนั้นเป็น Elite Dealer กันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแผนผลประโยชน์ของ dealer นะครับทุกข้อเลยจ่ายเยอะมากๆเลยถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าท่านนั้นไม่มีการใช้นะครับใช้ซิมนะครับใช้สัญญาณของฟิลจริงๆนะครับท่านจะไม่มีรายได้นะครับในโครงการนี้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราออกแบบนะครับแพ็กเกจเติมเงินในโครงการซิมปันสุขให้ dealer แต่ละตำแหน่งนะครับให้ได้ใช้นะครับในการได้รายได้จากแผนผลประโยชน์ด้วยนะครับผมเนาะโดยที่ dealer แต่ละตำแหน่งนะครับจะต้องมีการเติมเงินขั้นต่ำเข้ามานะครับตามที่ระบบกำหนดนะครับผมเนาะโดยที่ basic นะครับเรากำหนดว่า basic นั้นจะต้องเติมเข้ามานะครับขั้นต่ำเดือนละห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับเพียงแค่ห้าสิบบาทต่อเดือนนะครับผมใช้แค่นี้ครับเนาะแต่ถ้าคิดว่าตัวเองใช้ไม่พอจะเติมมากกว่านี้ก็ได้ครับห้าสิบบาทนั้นท่านจะได้ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับใน rate นะครับยี่สิบห้าสตางค์ต่อปริมาณการใช้หนึ่งเมกนะครับผมหรือว่าโทรทุกเครือข่ายครับนาทีละเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับเติมห้าสิบบาทใช้ได้สามสิบวันครับเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านเป็น Star Dealer แล้วนะครับผม Star Dealer จะต้องเติมเงินขั้นต่ำเข้ามานะครับสามร้อยบาทหรือว่าเติมเป็นแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจ Star นะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับใช้อินเทอร์เน็ตได้ความเร็วสี่เมกนะครับไม่จำกัดนะครับใช้ได้สามสิบวัน ตำแหน่ง Super Star ครับเติมขั้นต่ำนะครับห้าร้อยบาทนะครับขึ้นไปนะครับหรือว่าจะเติมแพ็กเกจนี้ก็ได้ครับ Super Star แพ็กเกจราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับผมจะใช้อินเทอร์เน็ตได้นะครับความเร็วหกเมกนะครับและโทรในเครือข่ายนะครับไม่จำกัดครั้งละหกสิบนาทีนะครับใช้ได้สามสิบวัน ตำแหน่ง Elite ครับตำแหน่ง Elite เติมเงินขั้นต่ำนะครับเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับผมหรือว่าจะเติมแพ็กเกจเก้าร้อยเก้าสิบเก้าซึ่งซึ่งเป็นแพ็กเกจ Elite ก็ได้นะครับใช้อินเทอร์เน็ตได้ความเร็วหกเมกนะครับไม่จำกัดไม่ลด speed นะครับและมีการให้ค่าโทรนะครับโทรทุกเครือข่ายห้าร้อยนาทีนะครับใช้ได้สามสิบวันครับ ท่านจะต้องเติมนะครับขั้นต่ำตามนี้นะครับหรือว่าแพ็กเกจตามนี้เท่านั้นนะครับเติมมากกว่าได้ครับแต่ห้ามน้อยกว่านะครับไม่งั้นท่านจะไม่มีรายได้จากแผนผลประโยชน์นะครับถ้าท่านไม่ได้เติมเงินครับ และเป้าหมายของโครงการซิมปันสุขนะครับบริษัทนั้นเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะเปิดรับสมัครหนึ่งล้าน dealer ครับ หมายความว่าเราจะมียอดธุรกิจนะครับจากการเปิด dealer นะครับจากการขยาย dealer ออกไปนะครับ อยู่ที่ สามพัน ล้านบาท และเราจะแบ่งนะครับผลประโยชน์จากแผนผลประโยชน์ของ dealer นะครับจ่ายออกมาให้กับ dealer ทั้งหมดนะครับ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทซึ่งเป็นตัวเลขที่มหาศาลมาก คำถามของผมก็คือว่า ท่านถ้ามาเป็น dealer กับเรานะครับ ตั้งเป้าว่าจะแบ่งส่วนแบ่งจาก สองพันสี่ร้อย ล้านบาทนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับลองคิดดูครับ ทีนี้ลองคิดตามผมดูนะครับ ถ้าท่านนั้นมีส่วนแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก สองพันสี่ร้อย ล้านบาท นั่นหมายความว่ารายได้ถึง สองร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะครับผม โอ้โห สองร้อยสี่สิบ ล้านบาทมันดูโอเวอร์ไปเอาอย่างนี้ครับ ถ้าท่านตั้งเป้าว่าแบ่งเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเป้าใหญ่สุด สองพันสี่ร้อย ล้านบาทครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึง ยี่สิบสี่ ล้านบาทเลยนะครับมหาศาลอยู่ดีถูกต้องไหมครับอ่ะโอเคโอเคถ้าท่านยังคิดว่ายี่สิบสี่ล้านบาทโอ้สำหรับฉันเนี่ย เออมันดูไกลเกินอ่ะนะครับผมเอาอย่างนี้ครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ท่านก็มีรายได้นะครับ สองล้านสี่แสนบาทแล้วอย่างนี้ท่านคิดว่ามันน่าที่จะลงทุนลงแรงลงมาสร้าง dealer กับโครงการซิมปันสุขไหมครับ ซึ่งก็เห็นด้วยกับผมไหมครับว่าเงินจำนวนสองล้านสี่แสนบาทนั้นอาจจะเป็นตัวเลขที่ดูไม่มากสำหรับเศรษฐีบางคนถูกต้องไหมครับแต่เห็นด้วยกับผมไหมครับว่าสำหรับคนธรรมดาธรรมดาหลายคนนะครับซึ่งในที่นี้อาจจะเป็นท่านก็ได้หรือว่าคนรอบๆตัวของท่านนะครับผม ถ้าท่านมีรายได้สองล้านสี่แสนบาทนะครับเพิ่มขึ้นมาจากรายได้ประจำของท่านนั้น มันจะเปลี่ยนแปลงสร้างความแตกต่างกับชีวิตคนธรรมดาธรรมดาได้ไหมครับเนาะมันอาจจะเป็นทุนการศึกษาที่ดีให้กับลูกๆของท่านก็ได้ถูกต้องไหมนะครับอาจจะเป็นทริปในฝันนะครับที่ท่านนั้นอยากจะพาพ่อแม่นะครับหรือว่าพาครอบครัวนะครับไปท่องเที่ยวด้วยกันนะครับผมเนาะไปเที่ยวหกดาวนะครับโรงแรมดีๆได้รับบริการสุดหรูให้รางวัลกับชีวิตสักครั้งหนึ่งดีไหมครับทำได้ไหมสองล้านสี่ทำได้เนาะนะครับหรือว่าจะมีการ จะเป็นการเริ่มมีบ้านในฝันหลังเล็กๆที่อบอุ่นของท่านนะครับหรือว่าเอาไปปิดบ้านที่ท่านยังค้างแบงก์อยู่ มันทำได้ถูกต้องไหมครับสำหรับบ้านสำหรับครอบครัวเล็กๆของท่านนะครับที่อบอุ่นเนาะนะครับผมหรือว่าอาจจะไปซื้อรถคันใหม่โดยที่ไม่ต้องติดไฟแนนซ์นะครับผมเป็นรถที่พอใช้สำหรับครอบครัวนะครับไม่ต้องหรูหราเป็นซุปเปอร์คาร์มันก็ได้ถูกต้องไหมครับหรือว่าจะเป็นหลักประกันให้กับครอบครัวของท่านก็ได้นะครับผมหรือว่าจะอะไรก็ได้ครับที่สามารถเติมเต็มความฝันให้กับครอบครัวเล็กๆที่อบอุ่นของท่านได้ ผมคิดว่าสองล้านสี่แสนบาทนั้นผมเชื่อว่ามันเติมเต็มความฝันให้กับท่านได้ครับเห็นด้วยกับผมไหมครับ โอเคนะครับ พอท่านรับข้อมูลนะครับฟังมาถึงตอนนี้แล้วท่านอาจจะมีความสงสัยว่าโอเค มันทำได้จริงเหรอนะครับคลื่นฟิลมันใช้ได้จริงหรือเปล่าสัญญาณเป็นยังไงนะครับทำแล้วมีรายได้จริงหรือเปล่าทำจากที่ไหนได้บ้างทำออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมนะครับก็เดี๋ยวผมนั้นมี dealer นะครับที่อยู่ในโครงการของเรานะครับผมเดี๋ยวเขาจะมาแบ่งปันความรู้สึกนะครับ จากการเป็น dealer ในโครงการซิมปันสุขนั้นมาให้ท่านรับชมนะครับขอเชิญท่านแรกเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านผมชัยนะครับ ปัจจุบันก็ยังทำงานประจำอยู่นะครับ ที่ได้ตัดสินใจเข้ามาทำซิมปันสุขนะครับ เพราะว่าผมมองเห็นว่านะครับซิมปันสุขก็เป็นการสร้างรายได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับหลังจากที่ผมได้ทำงานประจำเสร็จแล้วนะครับผมก็มาหารายได้อีกหนึ่งช่องทางกับซิมปันสุขนะครับเพราะว่า ซิมปันสุขของเรานะครับก็มีสัญญาณที่ชัดเจนนะครับและก็ครอบคลุมทุกพื้นที่นะครับและก็สามารถที่จะ แข่งขันในตลาดได้นะครับผมก็เลยตัดสินใจนะครับเข้ามาทำซิมปันสุขนะครับอย่างจริงจังนะครับและมันก็มีรายได้ เป็นที่น่าพอใจให้กับผมนะครับเพื่อจะ เก็บรายได้ส่วนหนึ่งไว้ เป็น ทุนศึกษาให้ลูกด้วยนะครับ นะครับผม อยากจะแนะนำนะให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาใช้ซิมปันสุขนะครับ กันเยอะๆนะครับเพราะว่าสัญญาณของเรามันดีจริงครับ และมันก็แรงมากครับแล้วสัญญาณ ห้าจี ของเราก็กำลังมานะครับ ขอฝากซิมปันสุขไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อหนุ่มนะครับ อยู่นครปฐมนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับได้ใช้สัญญาณฟิลนะครับ ทดสอบสัญญาณฟิลแล้วก็แรงชัดนะครับ ดูคลิปดูวิดีโอนะครับ ดู ไลน์ดูโซเชียลต่างๆ ผมเป็นคนชอบเล่นโซเชียลนะครับ ทีนี้เล่นโซเชียลยังไงให้ได้ตังค์นะครับ ก็มาใช้ซิมปันสุขนะครับ แล้วก็บอกต่อเรื่องราวเหล่านี้ให้กับเพื่อนๆนะครับ คลื่นสัญญาณดีนะครับ ใช้แล้วมีตังค์คืนนะครับ ก็อยากชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับ ให้เข้ามาทำความรู้จักกับซิมปันสุขนะครับ แล้วก็สร้างรายได้ แล้วก็ใช้สัญญาณมือถือโทรศัพท์นะครับ ไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆครับ
ดีครับดีเจใจแอนครับนักจัดรายการวิทยุและนักเครือข่าย ตั้งแต่ผมย้ายค่ายมาใช้ซิมปันสุข สัญญาณอินเทอร์เน็ตดีมากๆเลื่อนปรี๊ด ไม่มีสะดุดโทรได้ไม่อั้นและยังมีรายได้กับซิมปันสุขด้วยรายได้เข้าทุกสัปดาห์เข้าทุกวัน ใช้โทรศัพท์มือถือแค่เครื่องเดียวแค่คุณมีอินเทอร์เน็ตมีโทรศัพท์มือถืออยู่ที่ไหนคุณก็ทำได้กับซิมปันสุขอยากบอกว่าซิมปันสุขส่งต่อความสุขได้ทุกวันครับขอเรียนเชิญทุกท่านมาเป็นสมาชิกกับซิมปันสุขและเป็น dealer ร่วมกับเราซิมปันสุขนะครับผม
อ่าโอเคครับก็ขอบคุณ dealer ทุกท่านมากนะครับสำหรับการแบ่งปันที่ยอดเยี่ยมนะครับ และนี่คือข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดนะครับของโครงการซิมปันสุขนะครับส่งต่อความสุขได้ทุกวันนะครับผมเนาะ ก็ถ้าท่านนั้นสนใจนะครับอยากจะสมัครเป็น dealer นะครับให้ท่านนั้นติดต่อเพื่อนของท่านหรือคนที่เชิญท่านนะครับมาดูการไลฟ์สดในครั้งนี้ได้เลยนะครับผมและถ้ามีคำถามอะไรนะครับก็สามารถถามกับ คนที่เชิญท่านมาดูไลฟ์ในครั้งนี้ได้เลยนะครับรีบๆหน่อยนะครับเพราะเรารับ dealer จำนวนจำกัดนะครับผมโอเคนะครับและพบกันใหม่ในการถ่ายทอดสดครั้งหน้านะครับสำหรับครั้งนี้นะครับผมณัฐนนท์ธนินรุ่งวรวัฒน์นะครับที่ปรึกษาประธานบริหารของ Field Telecom Corporation นะครับขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ